ก็ออกมาจากห้องฟิตเนาะ
เองไม่ล้างน้ำก่อนค่อยหมัก
แมงวันเลย
จ่ายเงินไปแล้วแม่จ่าย
สั่งหนูอบโอ่งมาจักเทื่อแล้วครับ
3-4เทื่อแล้วจ้ะ
โอ้เป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บอยู่จ้ะ
โอ้
แซ่บแซ่บ อืม
เริ่มเลี้ยงหนูมาได้ประมาณ2-3ปีแล้วนะครับเนาะ พอดีมา ช่วงนี้ก็สถานการณ์ โควิดมันก็ระบาดแหน่ก็เลยคิดหาอาชีพเสริม ก็เลย ลองมาแปรรูปบ้างครับแปรรูป หนู มันเป็นหนูอบโอ่งเป็นหนูสดพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วผมก็เลยลองโพสต์ ตาม Facebook ตามอิหยังเบิ่ง ก็ผลตอบรับก็มีคนให้ นี่ มีผลตอบรับดีอยู่ครับ
ครับ
ก็มีคนสั่ง ก็บริเวณใกล้ๆบ้านน่ะลางเทื่อก็ไปส่งเขาแหน่ครับไปส่งเขา บางคนเขาก็สะดวกมารับเองเขาก็มารับถึงบ้านจั่งซี้ครับ
ส่วนราคาขายจั่งใดครับ
ราคาก็มีเริ่มต้นอยู่ที่ตามขนาดนะครับประมาณก็เริ่มต้นอยู่ที่140 150ใส่ประมาณ5-6ขีดจั่งซี้ครับ150
ครับ แล้วพวกหนูเนื้อขายจั่งใด
ถึง หนูเนื้อนี่ก็160ครับผมเฮ็ดตัวนี้160แล้วก็คันเฮ็ดนำก็200ครับลองเบิ่งครับลอง โพสต์ลองหยังนำ Facebook อิหยังเบิ่ง แล้วก็ ผลตอบรับก็มีคนมาสั่งอยู่เรื่อยครับ ก็มื้อหนึ่งก็5โต10โตบางคนเขาก็มารับอยู่บ้านก็มีครับแล้วก็ไปส่งแค่ในบริเวณใกล้ๆบ้านครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็บ่ค่อยอยากสิ ออกไกลบ้านปานใด